ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนไทยของเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ 14 ธันวาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคูเลตเขมรแตกอีกแล้วพร้อมกับสถานการณ์ยังดูเดือดอย่างต่อเนื่องครับที่มีการสาดฝน BM ชิงคืนปราสาทคนาหลังจากที่ไทยเราเนี่ยยึดเบ็ดเสร็จ 100% กับ 4 พื้นที่ซึ่งก็ยังมีอีกจุดหนึ่งครับที่กองทัพเรือประกาศกฎอัยการศึกหรือว่าเคอร์ฟิวสายลับเขมรชี้เป้าหน่วยนาวิกของไทยเราตอนนี้เรากำลังจัดการขั้นเด็ดขาดกับเขมรในพื้นที่บ้านสามหลังก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับว่ามีการขนปืนใหญ่เข้าแนวถึง2กองพันโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบอกได้เลยว่ารบแตกหักแบบเต็มระบบเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในพื้นที่ตอนนี้เรียกว่ายังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่องครับและก็มีรายงานจากกองทัพบกเองกับกรณีที่เราสามารถเข้าตีปราสาทคนาได้สำเร็จโดยหลังจากกำลังคลีนนิ่งฐานที่มั่นครับเราก็มีการพบการสร้างบังเกอร์ขุดคูเลตฐานปืนใหญ่ปืนคอรอบตัวปราสาทคนาเลยหลังจากที่เราสามารถยึดได้นะครับก็มีการสำรวจแล้วกลายเป็นว่าเขมรครับสถาปนาพื้นที่เนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารที่ใหญ่มากๆโดยรอบก็มีการขุดคูเลตระยะทางประมาณ 150-200 เมตรแล้วมีการทำบังเกอร์เพื่อเก็บคลังกระสุนปืนใหญ่ซึ่งพบว่าพื้นที่ดังกล่าวครับเป็นพื้นที่ตั้งปืนใหญ่และก็ปืนคอเพื่อตอบโต้ทหารไทยเราที่กำลังลุกล้ำเข้ามาโดยก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะความโหดความเหี้ยมของเขมรครับยังมีการดัดแปลงทุ่นระเบิดกับดักรถถังเป็นลูกปลายย้ำอีกครั้งว่าทุ่นระเบิดกับดักรถถังนะครับแต่ว่าเป็นลูกปลายถ้าเกิดโดนแล้วเนี่ยจะโดนทั้งคนและก็รถเลยซึ่งมีการดัดแปลงครับด้วยการตัดเหล็กเพื่อที่จะเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับมุ่งสร้างความเสียหายให้กับทหารไทยเราซึ่งขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศด้วยแล้วก็ยังได้พบบันทึกหลายอย่างของเขมรเลยนะครับกับกรณีที่เราสามารถยึดเบ็ดเสร็จ 100% แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นครับยังระอุดูเดือดอย่างต่อเนื่องนะเขมรก็มีการระดมยิง BM ใส่ไทยเราครับระดมยิงปตอใส่ไทยเราแต่ว่าไทยเราก็มีการสวนไปเหมือนกันนะครับทำให้ฐานปฏิบัติการของฝั่งกัมพูชาในแนวหน้าถูกฐานไทยเราครับสวนกลับด้วยปืนใหญ่เข้าเป้าหมายอย่างจังอย่างแม่นยำแล้วที่สังเกตได้ก็คือเขมรครับมีการเอาครอบครัวเอาลูกเนี่ยมาเลี้ยงด้วยอยู่ที่ฐานกลายเป็นว่าชายทั้งลูกทั้งเมียเป็นพลเรือนเป็นโล่มนุษย์ซึ่งมันกลายเป็นเรื่องปกติของเขมรไปแล้วนะครับกับพื้นที่แนวชายแดนกองทัพภาคที่2หรือว่าหลายตัวหลายพื้นที่เลยที่ติดกับฝั่งไทยเราแล้วยังมีรายงานสดออกมาครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นทหารกัมพูชามีการระดมยิงจรวด BM21 โจมตีใส่พื้นที่ช่องอันม้าและก็บริเวณเนิน677ครับแต่ฝั่งไทยเราก็มีการสวนกลับด้วยปืนใหญ่ซึ่งขณะนี้การสู้รบยังคงดุเดือดอยู่บวกกับในพื้นที่ปราสาทคนาครับถึงแม้ว่าเราจะมีการสำรวจจะยึดได้แล้วก็ตามแต่เขมรก็ยังถล่มตำบลแนงนุชอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยแบบหนักหน่วงเพื่อที่จะชิงปราสาทคนาคืนให้ได้ครับอย่างที่ผมบอกแหละเขมรมันรู้พิกัดหมดว่าเฮ้ยฐานมันอยู่ตรงไหนนะแล้วที่มั่นกำบังอยู่ตรงไหนคือมันรู้พิกัดอยู่แล้วครับมันก็ระดมปืนถล่มมาอย่างหนักหน่วงอย่างที่กองทัพเคยบอกเลยครับพอเราเข้าไปถึงพิกัดปั๊บกลายเป็นว่ามันเป็นจุดเดดโซนของเขมรที่ กลลวงเอาไว้เราก็ถอยมารอบนึงก่อนที่เราเนี่ยจะไปตัดเส้นทางกำลังปืนใหญ่ของมันก็เลยทยอยเข้าพื้นที่ได้แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังระดมยิงมาอย่างหนักหน่วงกับเขมรนะครับมันไม่ได้ยิงมั่วนะเขมรเนี่ยมีการล็อกเป้าเป็นอย่างดีไม่มั่วเลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าการยิงแต่ละครั้งของเขมรเนี่ยมันเป็นยุทธวิธีและได้คิดอย่างรอบคอบมาแล้วมีการวางแผนออกมาแล้วมีการตรวจพิกัดเช็คพิกัดออกมาแล้วไม่มีการยิงมั่วแต่อย่างใดดูจากหลายต่อหลายครั้งเนี่ยระดมยิงบอมมาแต่ละครั้งก็เป็นเหตุให้ทหารไทยเราบาดเจ็บนะครับหลายตัวหลายพื้นที่เลยอันนี้ก็เป็นการอัปเดตเพิ่มเติมล่าสุดเกี่ยวกับกองทัพภาคที่2ครับการสู้รบยังคงระอุและดุเดือดอย่างต่อเนื่องเราเองก็กำลังควบคุมและสถาปนาพื้นที่อยู่ถ้าเกิดว่าเราต้านเขมรอยู่ได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นถึงหยุดยิงจะเป็นแผ่นดินไทยของเราอย่างชัดเจน 100% ก็คงต้องเอาใจช่วยกันครับทั้งปราสาทคนาหรือว่าตาควายอำเภอคลองแผงกับบ้านหนองจานเนี่ยอันนี้ยังเป็นโซนสีแดงอยู่ที่เรายังไม่สามารถเข้ารุกคืบรักษาความได้เปรียบเอาไว้ได้นะครับก็ให้กำลังใจกันเอาละมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับที่เราเพิ่งปักธงชาติไทยสถาปนาธงชาติแบบสดๆร้อนๆกับพื้นที่บ้านชำรากหรือว่าบ้านสามหลังติดกับชายแดนฝั่งของเขมรเองหลังจากที่เราปักธงครับแนวรบจุดยุทธศาสตร์เนี่ยยังดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยมีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับว่ากองกำลังกัมพูชานั้นมีคำสั่งให้กำลังพลแนวหน้าบ้านสามหลังยกระดับการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดเลยครับเพื่อที่จะรุกคืบโจมตีฝั่งทหารไทยเราตอนนี้ก็ระดมยิงมาอย่างหนักแต่ฝ่ายไทยเราก็ใช้ปืนปตอนะครับ40 มิลลิเมตรเนี่ยยิงต่อต้านกับกัมพูชาอยู่เป็นหน่วยนาวิกหน่วยซิลหน่วยรีคอนหรือว่าอีกหลายหน่วยแม้แต่เรือหลวงเทพาครับก็ยังช่วยยิงซึ่งเท่าที่ปรากฏภาพแล้วก็คลิปออกมาครับเขมรก็เหมือนจะขนปืนใหญ่มา2กองพันแต่ไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนนะครับน่าจะเป็นจุดกองทัพภาคที่2หรือเปล่าหรือว่าเป็นจุดบ้านชำรากเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยเขมรเติมกำลังมาหนักมากอย่างบ้านชำรากเนี่ยโอ้โหเติมมาหนักหน่วงขณะว่าเราทำลายสะพานครับมีการตัดเส้นทางลำเลียงกำลังพลตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงแต่ก็ยังต่อต้านอย่างหนักซึ่งก็เลยทำให้ล่าสุดครับตราดเองมีการเคอร์ฟิวถึง5อำเภอหลังจากกองบัญชาการของไทยเราครับถูกเขมรยิง M79 เนี่ยบริเวณพื้นที่แล้วตรวจพบว่าพิกัดเนี่ยมันมาจากในประเทศคาดว่าจะเป็นสายลับเขมรครับก็เลยทำให้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินครับประกาศเคอร์ฟิว5อำเภอตราดตั้งแต่ 14 ธันวาคมเป็นต้นไปเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขมรมีการยิง M79 ครับใส่กองบัญชาการของไทยเรา3นัดด้วยกันนะแต่ว่ากำลังพลปลอดภัยครับเนื่องจากตกในที่โล่งซึ่งเราก็ดูจากการคำนวณวิถีกระสุนแล้วนะครับพบว่ายิงมาจากภายในประเทศคาดว่ามีสายลับเขมรในพื้นที่อยู่ก็เลยประกาศเคอร์ฟิวแล้วก็เตรียมจับสายลับเขมรต่อไปอันนี้เป็นการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับแล้วก็ยังมีคลิปจากโฆษกกองทัพเรือที่ได้ออกมาเปิดเผยคลิปวินาทีครับนาวิกตราดของเราเข้ายึดพื้นที่บ้านสามหลังพร้อมกับปักธงชาติไทยครับท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวอย่างต่อเนื่องตอนนี้เรายึดเบ็ดเสร็จบ้านสามหลังครับแต่ว่าเขมรก็ยังระดมยิงใส่เพราะว่าตรงนั้นเป็นพิกัดของเขมรเองซึ่งความดีความชอบเนี่ยต้องยกให้หลายหน่วยเลยครับทั้งบกเรืออากาศโดยเฉพาะอากาศเนี่ยไข่เต็มท้องลงทุนใช้ของดีกับรอบนี้เลยครับ GBU 2เพื่อการโจมตีที่แม่นยำตรงเป๊ะเฉพาะเป้าหมายทางทหารขึ้นไปแต่ละทีเนี่ยเราก็ต้องสร้างความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดแล้วการปะทะรอบ2นี้ครับ F16 ถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากในการรบแบบบูรณาการ3เหล่าทัพตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถ support ภาคพื้นดินแล้วก็ติดระเบิดแบบของแพง GBU 12 ขนาด500ปอนด์ซึ่งเป็นระเบิดที่มีความแม่นยำสูงมากถูกเป้าหมายทุกลูกครับไม่พลาดเป้าและก็ลดผลกระทบต่อพลเรือนชาวกัมพูชาอันนี้ถือว่าเรายังมีมนุษยธรรมมากๆนะครับเราไม่มีการทำร้ายพลเรือนเลยแต่เขมรไม่สนใจครับคือจัดยิงเอาไว้ก่อนคืออันไหนที่สร้างความเสียหายกับไทยเราเขมรยิงมาไว้ก่อนตอนนี้แนวรบทุกแนวรบตลอด800กิโลครับทั้งสองฝ่ายก็สู้กันหนักแต่อีกหนึ่งแนวรบครับก็คือแนวรบของสื่อเขมรเองก็มีการกล่าวหาไทยเราว่ารับปากจะหยุดยิงนะตั้งแต่เมื่อคืนแต่ก็ไม่หยุดบิดพลิ้วไม่เลิกอันนี้เป็นสื่อของเขมรเองครับที่มีการตบตาเวทีโลกอีกแล้วและล่าสุดสื่อของกัมพูชาครับบอกว่าทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วกว่า 4,000 นายครับบาดเจ็บอีกเกือบ 10,000 นายโอ้โหหากเปรียบเทียบข้อมูลกันแล้วเนี่ยกัมพูชาอ้างว่าทหารไทยเราสูญเสียมากครับแต่ว่ากัมพูชาเป็นคนเรียกร้องให้นานาชาติเนี่ยหรือว่ามาเลเซียและก็ทรัมป์เข้ามาหยุดไทยเพราะญาติทหารเขมรนั้นประกาศตามหาทหารตามหน้าโซเชียลเป็นจำนวนมากแต่รอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการส่งกลับคืนด้วยนะครับใครที่เสียชีวิตจากแนวหน้าเนี่ยเขมรก็จะมีการส่งแต่ส่งยังไงก็ไม่หมดเลยครับเพราะตอนนี้ตัวเลขอย่างเป็นทางการของกองทัพรายงานออกมานั้นดับไปแล้ว221รายนะครับเท่าที่เรานับได้นะแต่ว่านับไม่ได้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ทำลายฐานที่มั่นที่ตั้งทหารเขมรครับ51แห่งรถถัง10คันครับ BM1 ระบบยานรบยานเกราะ9คันปตอ4ระบบครับปืนใหญ่ปืนคอ7กระบอกแอนตี้โดรนเนี่ย5จุดโดรน68ลำครับเสาสื่อสาร3จุดนี่คือสิ่งที่เราทำลายให้เขมรสิ้นสภาพไปแต่ว่ายังไม่หมดนะครับตอนนี้ก็ปรากฏภาพคลิปทหารเขมรเนี่ยออกมาเยอะเลยทั้งการเดินลาดตระเวนทั้งการถ่ายในการตอบโต้กับไทยเราตอนนี้มันมีการสะท้อนออกมาจากทางฝั่งแนวหน้าเขมรเองนะครับบอกว่าปฏิบัติหน้าที่ในสภาพความตึงเครียดอย่างหนักแต่ก็ยังมีการขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับและก็ความพร้อมของแนวหลังเนี่ยไม่มีการเติมให้เลยและความล่าช้าในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรวมถึงการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตออกจากแนวประดาด้วยเนี่ยมันกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากๆเพราะตัวตึงแห่งปราสาทตามนทมออกมาพูดเองนะครับปัญหาแนวชายแดนเขมรตอนนี้มันเยอะแล้วยิ่งเราทำลายเส้นทางกำลังบำรุงเส้นทางลำเลียงผู้บาดเจ็บเส้นทางลำเลียงเสบียงมันก็สร้างปัญหาได้แบบหนักหน่วงจริงๆและตอนนี้ก็มีภาพออกมาแล้วครับกับอาร์มเขมรที่เราเก็บไว้สดิบดีเยอะเลยนะก็หมายความว่าเฮ้ยมันจะเป็น200จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมารวบยอดทีเดียวเลยหลังจากที่ทำลายเขมรในสิ้นซากก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้น่าจะดูเดือดและเราก็เหมือนจะโจมตีฐานที่มั่นมากขึ้นเพราะว่า 2-3 วันก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงกำลังมากกว่านะครับและก็กำลังพลกำลังเสบียงคงต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มาแล้ว มาแล้ว
តបាញ់
12 ចេញ ដូចចាំជីកាពីខ្ញុំដាក់គ្រាប់នេះ
ដាក់ឲ្យអោនបិទជាបង
មួយមួយបង។